สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม คนชอบเหรียญ ผมพบกันเช่นเคยกับช่องคนหาเหรียญ ชาแนล คลิปนี้ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล ก็ พบเจอเหรียญแปลกแบบใหม่ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้า ก็ไปสังเกตพร้อมกันนะครับ เหรียญนี้แปลกแบบไหน รับรองว่าเพื่อนเพื่อนนักสะสมคนรุ่นใหม่ไม่เคยพบเจอแน่นอน ก็อาจจะมีช่องคนหาเหรียญ ชาแนล พบเจอแล้วนำมาให้ดูนะครับ มาสังเกตเลยนะครับ จุดที่แปลกนะครับก็เป็นเส้น เป็นเส้นเสื้อเปิดนะครับ อยู่ด้าน ด้านอยู่ข้างซ้ายก็จะอยู่ที่หลังบ่ากลาง กลางหลังบ่าเลยทีเดียว ด้านขวาด้านหน้า ก็จะอยู่ตรงใต้บ่านิดๆนะครับ เป็นเส้นเปิด เปิดยาวเปิดกว้างนะครับ เป็นลักษณะเด่นชัด เหรียญแบบนี้ไม่มีในวงการเขาไม่มีความนิยมนะครับ ไม่มีการนิยม ไม่มี ไม่มีการซื้อขาย แต่ทางช่องของเรามาให้ท่านผู้ชมดูก็ด้วยสาเหตุของเหรียญแปลกอย่างเดียวนะครับ ในอนาคตอาจจะไม่แน่ ถ้าวงการเหรียญเขาพบเจอ เขาก็อาจจะสร้างกระแสก็ได้ เราก็เจอก่อนมาให้ดูก่อน เพื่อให้ท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี ให้นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญได้ดูได้สังเกตไว้ก่อนนะครับ เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทางช่องของเราพบเจอเหรียญแปลก พบเจอหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบนี้เพราะว่าแปลกที่สุดก็เลยต้องนำมารีวิวให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ยาวนะครับ ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ ไว้พบกันคลิปต่อไป ถ้ามีเหรียญแปลกทางช่องของเราก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ